2569 ณ ลานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อและบริเวณใกล้เคียง ท่านจะได้พบกับพิธีเปิดงาน พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รำบวงสรวงวีรชนปราบฮ่อ การแสดงแสงสีเสียงตำนานปราบกบฏฮ่อยิ่งใหญ่ตระการตา ชม ชิมช็อป สินค้าโอท็อปอาหารอร่อย ณ ถนนอาหาร การแข่งขันกีฬา การจัดนิทรรศการของส่วนราชการ ร่วมชม ร่วมเชียร์ การประกวดร้องเพลงพร้อมแดนเซอร์ เพื่อการกุศล เอิ้นมาฮ้อง เอิ้นมาเต้น ลุ้นรางวัลใหญ่กับร้านมัจฉากาชาดและสลากกาชาด ชม มหรสพทุกคืน อย่าลืม วันที่ 5 ถึง 13 มีนาคม 2569 นี้ พบกันที่งานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี เมืองหนองคาย และงานกาชาดประจำปี 2569 ได้ทั้งความรู้และสนุกสนานแน่นอน
โชว์ของดีประเพณีนิยม สีเชียงใหม่มีเพชรในตม เปิดให้ชมทุกปีทุกปี เปิดให้ชมทุกปีทุกปี
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย FM 90.5 MHz AM 810 kHz วิทยุหนองคายสบายดี จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชนค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีอรรถชนช่วงงามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดขอน้อมถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรในทุกภูมิภาคของประเทศโดยเฉพาะการอนุรักษ์ป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติและการส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนทั่วแผ่นดินขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์
สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ชุมชนเข้มแข็งยั่งยืน กับรายการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชนนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายสวทหนองคายในระบบ FM ความถี่ 90.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM ความถี่ 810 กิโลเฮิรตซ์วิทยุหนองคายสบายดีค่ะวันนี้นะคะพบกันค่ะเป็นวันจันทร์ที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะคะกับดิฉันจอยวันเล็กกากองสมบัติทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะรายการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชนนั้นนะคะในห้องส่งค่ะอบอุ่นค่ะเพราะว่ามีท่านนายตำรวจ2ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะก็คือท่านพันตำรวจเอกสุภกรเพียรเสมอท่านเป็นผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายค่ะท่านที่2นั้นนะคะก็คือพันตำรวจโทอิทธิพลป่าณพรหมนะคะท่านเป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรอำเภอขออภัยค่ะสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อนะคะในขณะนี้ค่ะทั้งสองท่านนั้นนะคะอยู่ในห้องส่งแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในเช้านี้นะคะในรายการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชนนะคะทั้งสองท่านค่ะมาคู่กัน
ครับ ครับผม
แน่นอนนะคะต้องมีหลายเรื่องนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเชิญทั้งสองท่านได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะและจะมีเรื่องราวอะไรนั้นนะคะมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเชิญค่ะ
ครับ ครับ ก็ในนามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะครับพลตำรวจตรีอรรถชนช่วงงามนะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้กับผมพลตำรวจเอกสุภกรเป็นเสมอ ผู้กำกับสอบสวนกรมงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะครับ ก็วันนี้เราก็ มีเรื่องดีๆนะครับ มา
ค่ะ
ให้ FC นะครับ เมื่อวานผมไปเลือกตั้งนะครับผม
ค่ะ เจอ FC เหรอคะ
เจอ FC
<chuckles>
มาทักทายผมโอ้ผมฟังตลอดนะแต่ว่า
ค่ะ โอ้ค่ะ
โอ้รุ่นนี้เลยโอ้ผมไม่คิดว่าท่านจะพูดดีขนาดนี้
โอ้โฮ
ก็เลยรู้สึกชื่นใจดี
<chuckles> ค่ะแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะมานำเสนอข้อมูลต่างๆค่ะ
ก็เลยใจครับ ครับผมครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ FC อาจจะเป็นพลังเงียบนะครับ หรืออะไรต่างๆหลายอย่างก็ยังรู้สึกว่าการนำเสนอของเรายังมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนาะก็
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็มีทีมงานนะครับเป็น เครือข่ายประชาสัมพันธ์ในนามตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายซึ่ง
ค่ะ
จะมาร่วมกับเรานะครับใน หัวข้อเรื่องบทบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจและนวัตกรรมในการระงับเหตุ บุคคลวิกลจริตคลุ้มคลั่งก็ขออนุญาตให้ท่านรายงานตัวกับ พี่น้องประชาชนเชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทอิทธิพลปนพรหมนะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรท่าบ่อครับ ก็เริ่มเลยนะครับท่านผู้กำกับครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็ นะครับตามนโยบายท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะครับ ท่านให้ ข้าราชการตำรวจเรานะครับมาพบปะพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพบปะพี่น้องประชาชนในเรื่องนะครับ บทบาทของเจ้าที่ตำรวจและนวัตกรรมในการระงับเหตุบุคคลวิกลจริตอาละวาดนะครับผม
ค่ะ
ครับก็ จากนโยบายนะครับผู้เสพคือผู้ป่วยนะครับ มันก็จะทำให้ผู้เสพแต่เดิมเนี่ยจะต้องถูกจับกุมคุมขังนะครับ ถูกคุมขังไว้ ในคุกในเรือนจำนะครับ
ค่ะ
จากนโยบายนั้นนะครับมันก็จะทำให้ผู้เสพเนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยซึ่งจะต้องเข้ารับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลนะครับ
ค่ะ
มันก็จะตามมาสู่อีกหน้าที่หนึ่งของตำรวจนั่นก็คือการดูแลกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติดนะครับ หลังจากที่กลุ่มนี้นะครับผู้เสพเนี่ยเสพยาจนเกิดเป็นจิตเวชแล้วนะครับก็จะเข้ารักษาในสถาน บำบัดของโรงพยาบาลนะครับพอรักษาจนดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องกลับมาอยู่ในชุมชนนะครับ ตำรวจเราเองเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเข้าไปร่วมกับ กลุ่ม งานจิตเวชของสถานบำบัดนะครับร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับเป็นทีมผู้พิทักษ์จิตเวชนะครับเข้าไปในการ ดูแลในการป้อนยาเขาควบคุมพฤติกรรมเขานะครับร่วมกับอสม.ในพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งสำหรับกลุ่มจิตเวชซึ่งไม่มีอาการรุนแรงนะครับ
อืม ค่ะท่านคะขออนุญาตเรียนถามค่ะที่บอกว่าได้ไปป้อนยาเขาซึ่งเป็นหน้าที่ของเราด้วยเหรอคะในการที่จะไปดูแล
ครับ
ในขั้นตอนนี้
คือ ผู้ป่วยจิตเวชนะครับเมื่อเขากลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาได้รับยาตามปกติที่หมอสั่งนะครับ
ค่ะ
อาการเขาก็จะคงที่หรือว่าดีขึ้นนะครับแต่วันไหนนะครับที่เขาไม่ได้รับยาแล้วเนี่ย อาการเขาจะกลับคืนมาเหมือนเดิม
ค่ะ
ฉะนั้นการได้รับยาเนี่ยให้เขาทานเองเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดเขาไม่มีผู้ปกครองไม่มีผู้ดูแล
อืม ค่ะ อืม
นะครับที่จะกำหนดเวลาที่จะไปควบคุมในการรับยาของเขาเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นก็จะทำให้อาการเขาไม่ดีขึ้นนะครับก็จะมีอสม.นะครับส่วนมากก็จะเป็นอสม.ในพื้นที่
อืม ค่ะ
นะครับวันไหนที่เข้าไปแล้วผู้ป่วยมีอาการ ลักษณะว่าดื้อขัดขืนไม่ยอมรับยานะครับเขาจะขอกำลังเจ้าที่ตำรวจนะครับเพื่อไป
ค่ะ
ควบคุมให้เขารับยานะครับผม
ครับขออนุญาตเสริมนะก็ที่ท่านถามนะถ้าคุณจอยถามว่ามันเป็นหน้าที่ตำรวจไหมจริงๆ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ไม่ใช่หน้าที่หลักนะครับแต่ว่ามันเป็นการบูรณาการระหว่างตำรวจแล้วก็อสมและทีมงานเครือข่ายก็คือ
อืม ค่ะ
ทางสาธารณสุขเนี่ยเขาไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่จะใช้กำลัง แต่คราวนี้เขาก็เลยขอความร่วมมือว่าตำรวจช่วยไปด้วยหน่อย
อืม
เพราะว่าคนคลุ้มคลั่งเนี่ยก็คือคน
ค่ะ
เสพยาจนฟั่นเฟือนนะเขาจะ ขณะที่เขา มีอาการเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็จะได้รับอันตรายเพราะฉะนั้นก็ต้องเอา ทีมงานของตำรวจเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับตำรวจก็ไม่ได้ไปมือเปล่าหรอกครับเพราะว่าแล้วไปคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะ <laughs> มันอันตรายนะก็จะต้องมีทีมปฏิบัติการตามที่ฝึกฝนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเลยเหมือนกับเป็นงานด้านการ ป้องกันนะครับคือป้องกันเหตุ การระงับเหตุเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่หนึ่งถามว่าหน้าที่โดยตรงไหม หน้าที่ป้องกันอาชญากรรมเนี่ยบางทีมันมีก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุอย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็คือมันเป็นการบำบัดในการที่จะ เอาผู้เสพเนี่ยกลับคืนสู่สังคมซึ่งเขาอยู่ระหว่างรักษาเนี่ยยังไม่หายดีนี่ก็ ยังถือว่ายังอันตรายอยู่ก็เลยต้องมี คนที่มีพละกำลังหน่อยเข้าไป เสริมทีมเขาครับ
ค่ะเพื่อความอุ่นใจด้วยนะคะสำหรับอสมที่ไปดำเนินการหรือว่าเข้าไปดูแลในส่วนนี้นะคะถ้ามีคุณตำรวจไปด้วยก็อุ่นใจอย่างห้องส่งในขณะนี้อุ่นใจนะ
ครับ ไม่ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะอุ่นใจนะครับพอดีขนาดญาติพ่อแม่พี่น้องเองเนี่ยญาติเขาจริงๆเนี่ยเขาก็ยังหวาดระแวงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังกลัวเลยใช่ไหมคะ ใช่ยังกลัวเลย
<laughs> อาจารย์มีอะไรต่อครับเชิญ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชซึ่งอาการไม่คลุ้มคลั่งอาการสงบนะครับ
อืม
ค่ะ
เราก็จะเข้าไปดูแลตามวงรอบนะครับเมื่อมีการร้องขอนะครับ สำหรับในส่วนของผู้ป่วยจิตเวชอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ อาการลักษณะคลุ้มคลั่งอาละวาดนะครับทำลายข้าวของทำร้ายตนเองนะครับก็จะมีมาตรการอีกมาตรการหนึ่งก็คือมาตรการระงับเหตุ
ค่ะ
นะครับระงับเหตุบุคคลวิกลจริตคลุ้มคลั่งนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าที่หลักหนึ่งใน ก็จะเป็นหน้าที่หลักของตำรวจนะครับในการระงับเหตุ
ใช่ฮะ
อืมค่ะ
นะครับ
ใช่อันนี้คือหลังเกิดเหตุแล้วก็ได้รับแจ้งก็ต้องไประงับเหตุครับ
ค่ะ
ครับก็หลังจากที่เราได้รับแจ้งนะครับเราก็ต้องรีบไปที่เกิดเหตุ ในทันทีโดยเร็วนะครับก็จะมีการประเมินสถานการณ์ว่าคนที่กำลังอาละวาดอยู่เนี่ยมีอาวุธไหม
ฮะ ใช่ฮะ
ก่อเหตุเป็นยังไงนะครับร่วมกันวางแผนแล้วก็จะเข้าดำเนินการควบคุมตัวนะครับควบคุมตัวเพื่อนำส่ง
ค่ะ
สถานบำบัดก็คือโรงพยาบาลให้คุณหมอเขาประเมินอาการอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับผู้ป่วยที่อาละวาดคลุ้มคลั่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะท่านคะสำหรับการลงพื้นที่มีคนแจ้งเหตุมานี้นะคะใช้เวลานานเท่าไหร่คะที่จะถึงพื้นที่นั้นค่ะ
ถ้าเกิดในเขตเทศบาลนะครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อเองเนี่ยกำหนดไว้ไม่เกิน5นาทีต้องถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ในส่วนของเขตรอบนอกเนี่ยก็ต้องดูตามระยะทางนะครับ
ค่ะ
ดูตาม
คือรอบนอกเนี่ยตามตรกำหนดไว้คือไม่เกิน15นาทีแต่คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
บางทีก็ขึ้นอยู่ระยะทางเหมือนที่ว่าเพราะบางพื้นที่ห่างไกลอย่างเงี้ยก็จะไปถึงมันก็นู่นนี่นั่นก็จะ
อืม
มีบวกลบบ้างนะครับ
ค่ะค่ะ อืมเพราะว่าเรามีทีมของเราอยู่บริเวณรอบนอกด้วยไหมคะ
มันมีสายตรวจตำบลแต่ลำพังสายตรวจตำบลเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอใช่ครับ
ครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ
ถ้าตำบลเนี่ยหนึ่งตำบลจะมีหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องอาศัยกำลังส่วนถ้าโรงพักก็เรียกกำลังส่วนกลางของโรงพักเนี่ยเข้าไปเสริมให้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
การเข้าระงับเหตุต้องเข้าเป็นทีมครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเจ้าที่เองครับผม
อืมค่ะเชิญต่อเลยค่ะ
ครับก็ ไปฝากเป็นข้อแนะนำนะครับข้อควรปฏิบัติของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเมื่อพบบุคคลวิกลจริตอาละวาดคลุ้มคลั่งนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องประเมินสถานการณ์นะครับถ้าเกิดอาการไม่มากไม่มีอาวุธนะครับก็ขอแนะนำให้แจ้งเจ้าที่หรือฝ่ายปกครองในพื้นที่ก่อนนะครับเนื่องจากเจ้าที่เนี่ยฝ่ายปกครองทุกอำเภอตอนนี้ได้รับการฝึกฝนในการระงับเหตุ เบื้องต้นแล้วนะครับยุทธวิธีการใช้ไม้งามนะครับหรือว่าการเจรจาต่อรองนะครับไอ้เนี่ยเจ้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับการฝึกฝนหมดแล้วนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวเจ้าที่ตำรวจเองฝ่ายปกครองเองก็อบรมให้หมดแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับการฝึกฝนสำหรับการอบรมนี้นะคะมีอย่างต่อเนื่องไหมคะท่านคะเหมือนกับว่าการฝึกวิทยายุทธอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีทบทวนอะไร
มี
เตรียมค่ะ
ประมาณนี้
ครับผมมีทบทวนทุกปีครับหลังจากที่ฝึกไปแล้วก็จะมีทบทวนวิธีการใช้ไม้งามทุกปีครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะเชิญค่ะ
นะครับ ก็ถ้าเกิดในส่วนของฝ่ายปกครองเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยก็จะมาถึงมือของเจ้าที่ตำรวจเราแล้วนะครับเราก็จะเข้าไประงับเหตุก็ทีนี้ก็จะมานำเสนอนวัตกรรมหรือว่าอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในการระงับเหตุของเจ้าที่ตำรวจซึ่งตอนนี้นะครับทุกสถานีตำรวจมีใช้อยู่
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมีใช้อยู่
ค่ะ
ก็
อันนี้เป็นงบหลวงหรือว่า งบไอ้โรงพักเอง
ทั้งงบของส่วนราชการเองแล้วก็เป็นงบส่วนตัวครับงบ
อืมงบ
อันนี้ก็คือ
ส่วนตัว
ส่วนตัวอืมเออ
ที่ผมถามเพราะว่ามันเป็นความขาดแคลนที่
ค่ะ
ตำรวจเนี่ย มีหน้าที่จะป้องกันระงับเหตุแต่ว่าอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์เนี่ยเจ้าที่ตำรวจเอง
มีเพียงพอไหมใช่ไหมคะ
ยังต้องจัดหาเองอยู่เพื่อมาทำงาน
อืม ค่ะ
รัฐบาลไม่ได้สนับสนุนเรา แบบให้เพียงพอในการปฏิบัติหน้าที่แต่ว่า
ให้เพียงพอใช่ครับ
อืมค่ะ
ต้องการ ผลที่สูงสุดว่าบ้านเมืองต้องสงบเรียบร้อยแต่ไม่ได้บอกเลยว่าคุณจะต้องไปหาอะไรมาจากไหนต้องบอกว่าคุณต้องไปใช้ความรู้ความสามารถเองอันนี้ก็
ค่ะ อา อ๋อ
ครับ
เป็นเรื่องที่สะท้อนให้ประชาชนเองเพราะว่ามันเพิ่งเลือกตั้งไปใหม่ๆว่าก็ฝากฝ่ายการเมืองว่าพี่นะงบประมาณตำรวจหน่อยว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันไม่ใช่ได้ไปมือเปล่าเนาะมันต้องมีเสื้อเกราะเสื้อเกราะเรายังหาซื้อเองเลยนะครับตำรวจนะครับมันไม่เพียงพอ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะอ้อนทางรัฐบาลชุดใหม่นะคะ
ครับ
ครับ
สำหรับในเรื่องนี้
ครับ
ครับ
ค่ะเชิญต่อค่ะ
ทีนี้เราก็มาดู นวัตกรรมหรือว่าอุปกรณ์ในการระงับเหตุนะครับ
ค่ะ
ของตำรวจที่มีใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับอันแรกเลยสิ่งที่ผมจะไล่ลำดับจาก เขาเรียกอะไรความร้ายแรง
เบา เบาไปหาหนัก
จากเบาไปหาหนักนะครับตามมาตรการ
ตามมาตรการนะฮะ
ค่ะ
อ่า
นะครับไอ้สิ่งแรกที่จะมีติดตัวของเจ้าที่ตำรวจทุกคนเลยเนี่ยก็คือดิ้วหรือว่ากระบองเหล็กนะครับ
อาค่ะ
ดิ้วหรือกระบองเหล็กจริงๆก็ใช้แทนกระบองไม้สมัยก่อนนะครับซึ่งดิ้วเนี่ยก็จะทำมาจากเหล็กแข็งนะครับมีความแข็งแรงนะครับสามารถยืดหดได้นะครับยืดหดได้ก็จะเวลาหดเนี่ยมันจะสั้นก็จะสะดวกในการพกพานะครับวิธีการใช้ดิ้วเนี่ยก็จะตีไปบริเวณ กล้ามเนื้อ
อืม
นะครับต้นแขนต้นขานะครับเพื่อหยุดยั้งผู้อาละวาดคลุ้มคลั่งอยู่นะครับแต่ก็จะ
ค่ะ
มีข้อยกเว้นข้อสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติก็คืออย่าไปตีบริเวณศีรษะ
ฮะ
อืม
นะครับ
อ่าใช่
หลีกเลี่ยง
ตี ครับตีบริเวณลำคอซึ่งอาจจะทำให้บาดเจ็บถึงตายได้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะ ในส่วนอุปกรณ์ต่อไปอันนี้คือซื้อเองครับอันนี้
อ่า <laughs>
คือ <laughs> ซื้อเอง ดิ้วซื้อเองนะครับอุปกรณ์ต่อไปก็คือสเปรย์พริกไทยนะครับสเปรย์พริกไทยอันนี้เจ้าที่ตำรวจเราจะซื้อเองนะครับสเปรย์พริกไทยก็เอาไว้ฉีดบริเวณใบหน้านะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม
ก็จะ เป็นสารสกัดจากพริกนะครับเมื่อผู้ฉีด สัมผัสแล้วเนี่ยก็จะเกิดการแสบตาระคายเคืองตานะครับแสบร้อนตามตัวนะครับหายใจลำบากชั่วคราวนะครับฤทธิ์ของสเปรย์พริกไทยก็อยู่ประมาณ
อืม
ครับ
15-45 นาทีนะครับก็แก้พิษด้วยการใช้น้ำสะอาดล้างออกนะครับ
อ๋อค่ะ
ต่อไปอุปกรณ์ที่มีใช้อยู่อันนี้อุปกรณ์ดั้งเดิมและใช้ได้ดีมาตลอดนะครับก็คือไม้งาม
ครับ
ลักษณะจะเป็นไม้ จะเป็นเหล็กนะครับจะเป็นเหล็ก
อ๋อจะเป็นเหล็ก
แต่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงนะครับความยาว
ค่ะ ไม่ใช่ไม้นะคะเป็นเหล็กค่ะค่ะ
เป็นเหล็กครับแต่เรียกไม้งามนะครับ
ค่ะ
มันอันนี้มันจะบางแต่ก่อนเนี่ยเป็นเหล็กแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาพัฒนาเป็นอลูมิเนียม
อืม
ครับ
อ๋อ
ก็คือ
มีน้ำหนักเบา
รุ่น
น้ำหนักเบา
รุ่นหลังก็สามารถยืดหดได้
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ตามนวัตกรรมครับ
ครับ ก็จะ ลักษณะก็ใช้ผลักใช้ดันให้ บุคคลคลุ้มคลั่งล้มลงแล้วก็ควบคุมตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับความยาวนี้ประมาณเท่าไรคะสำหรับไม้งาม
ประมาณ 1.5 เมตรถึง 2 เมตรครับผม
อ๋อค่ะเพราะว่ายืดหดได้ด้วย
ประมาณ2เมตร
อืม
คือรุ่นแรกๆเนี่ยยังหดไม่ได้หรอกแต่
ยังหดไม่ได้
ค่ะ
รุ่นหลังเขาเริ่ม
นะครับ
อ๋อ
พัฒนาก็คือเพื่อให้มัน พกพาง่ายสะดวก
ค่ะ
ยืดหดได้จริงๆไม้งามเนี่ยมันเป็นการพัฒนามาจากของประเทศญี่ปุ่นเดิมทีญี่ปุ่นเนี่ยมีที่มาของ
อืม
ญี่ปุ่นใช้ในการปราบปรามพวกซามูไรที่คลุ้มคลั่งอาละวาด
อืม ค่ะ
ก็เลยใช้ไม้งามเนี่ย ในการที่จะเข้าไปยับยั้ง ไม้งามเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยจะมี5คน
อืม
ครับในการเข้าคือบนล่างบน2ล่าง2แล้วก็ commander คือผู้สั่งการอีกหนึ่งคนถึงจะ สามารถปฏิบัติได้ต่อชุดฮะ
ค่ะ ค่ะควบคุมได้
เชิญต่อใช่ฮะ
ครับ ไม้งามก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าที่เบื่อคือเราเนี่ยจะเว้นระยะห่างไม่ให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าถึงตัวเราได้เพราะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ระยะห่างของไม้งามก็ 1.5 ถึง 2 เมตรก็กันเราได้
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
ทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึงครับอันนี้คือไม้งามไฟฟ้า
อืม อ่า
นะครับไม้งามไฟฟ้าก็
อืมค่ะ ช็อตได้ด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดหาให้
ค่ะ
อ่า
นะครับจัดหาให้นะครับ
อืม
ทุกโรงพักมีใช้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะประกอบด้วย2ตัวนะครับ1 ชุดมี2ตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> มันกระแสไฟกี่โวลต์เนี่ย
กระแสไฟประมาณ 50,000 โวลต์นะ
อ่า
50,000 โวลต์จะทำให้เป็นลักษณะไหนบ้างคะถ้าช็อตเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ ก็ช็อตเข้าไปก็จะทำให้ กล้ามเนื้อร่างกายเป็นอัมพาตชั่วครู่นะครับชั่วครู่นะครับหลังจากที่
อืมค่ะ
เขาเป็นอัมพาต เจ้าที่ตำรวจก็ต้องรีบเข้าไปควบคุมตัวไม่งั้นเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาอีก
อ๋อค่ะ
นะครับ ไม้งามตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะพิเศษนิดนึงพอกระแทกกับวัตถุหรือร่างกายเนี่ยมันก็จะล็อกเองโดยอัตโนมัติ
ค่ะ อ๋อค่ะส่วนมากแล้วเราจะใช้ไม้งามนี้ตรงส่วนไหนของร่างกายคะ
บริเวณช่วง
ช่วงเอว
เอวครับช่วงเอวแล้วก็
อืม ค่ะ
ตัวเล็กนี่ก็ใช้บริเวณขานะครับ
อาค่ะ
ก็เทคนิคก็คือทำยังไงให้เขาล้มทำยังไงให้เขา ไม่เคลื่อนที่นะครับก็อันนี้คือความสำคัญของไม้งามนะครับมาดูตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจสายตรวจเราอยากได้มากที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ก็มีแค่โรงพักละ
ค่ะ
<laughs> 1เขาเรียก1กระบอกนะครับเป็นปืนนะ
หนึ่งก็
อ๋ออ๋อ
ครับเป็นปืนไฟฟ้าหรือว่า taser gun นั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับไอ้ตัวเนี้ย ตำรวจเราเนี่ยมีความต้องการอยากจะได้มากที่สุดเพราะว่าเราไประงับเหตุแล้วเนี่ยเราเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริงแล้วก็ป้องกันตัวเจ้าที่ผู้บัตรให้ไม่ได้รับอันตรายได้จริงนะครับตอนนี้ก็
อืม ค่ะ
อยากได้
ปืน
เยอะๆครับ
อยากได้เพิ่มมากขึ้น
อยากได้เพิ่มมาก
ปืนไฟฟ้า
อืมค่ะ
ขึ้นครับ
ก็ฝากสสทั้งหลายนะครับที่เราเลือกเข้าไปแล้วนะ
ค่ะ
ก็ถ้าได้ยินเสียงนี้อยู่นะ อาจจะก็ช่วยพิจารณานะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยมันเสี่ยงภัยนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งเมื่อกี้เนี่ยก็มีเหตุเสริมนิดนึงก็ตำรวจเรานางิ้วนะประสบอุบัติเหตุขณะ
อืม
นำหีบบัตรส่งแล้วก็มีเหตุฉีกบัตรอยู่ที่เหล่าตังคำส่วนตำรวจที่นางิ้วก็ปลอดภัยแล้วนะฮะแล้วก็ส่วน
อ๋อ
เคสฉีกบัตรที่เหล่าตังคำก็เมื่อเช้าเนี่ยหัวหน้างานสอบสวนโทรประสานผมแล้วว่า รับสารภาพแล้วที่แรกนี่ปฏิเสธอยู่ตอนนี้รับสารภาพแล้วก็อาจจะมีการ ส่งฟ้องภายในวันนี้นะครับส่งฟ้องไว้ศาลแขวงใบแดง เนาะอันนี้ก็ ที่ทางท่าบ่อสะท้อนเรื่อง ปืนไฟฟ้าอันนี้ก็จำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีเคสตำรวจเรานี่ สูญเสียชีวิตจากการเข้าไประงับเหตุแล้วถูกทำร้ายร่างกายก็มีนะครับเพราะว่า ฝ่ายญาติเองก็ไม่อยากให้การเกิดการสูญเสียแต่ว่าเขาก็ไม่มีหนทางไหนที่จะ ระงับพวกวิกลจริตได้แล้วก็อาศัยพึ่งพาตำรวจแต่ว่า ในห้องตำรวจเองเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่พร้อมก็ทำได้ตามสภาพก็พยายามทำ ตำรวจเองก็บางทีก็หาซื้อเองนะครับสายตรวจที่เห็นอาวุธนู่นนี่นั่นเนี่ยส่วนมากงบส่วนตัวทั้งนั้นนะครับ
อืมค่ะ
<laughs> เชิญต่อครับ
ครับก็รุ่นนี้ก็ดีหน่อยนะครับรุ่นที่แล้วเนี่ยชาร์จไฟไม่ได้คือถ้าเกิดแบตหมดแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถใช้การได้เลยนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะไม่มีแบตสำรองเหรอคะท่านคะ
ก็จะ แบตสำรองก้อนหนึ่งเป็นหมื่นครับรุ่นที่แล้วนะครับรุ่นที่แล้วนะครับมันก็เลยไม่มีการจัดหาแต่พอรุ่นนี้เนี่ยจัดหาใน
อ๋อค่ะๆ
อืม
ลักษณะที่แบบ สามารถชาร์จไฟได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะดีหน่อยซึ่งจะทำให้เรามีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของที่ใช้งานตลอดนะครับ
ใช่
<coughs> ต่อไปเลยนะครับอีกอันนึง นะครับอันนี้คืออาวุธปืนลูกซองยาวแต่
อืม
อืม
ใช้ลูกกระสุนยางในการยิงนะครับ
อ๋อค่ะ
กระสุนยางก็ยิงออกไปก็คล้ายๆตอร์ปิโด เล็กๆนะครับ
อืม
หัวก็จะเป็นคล้ายๆหัวช็อกไม้คิวสนุกเกอร์นะครับ
อืม
อืม
กระแทกไปบริเวณลำตัวหรือต้นขาเนี่ยมันก็จะทำให้เจ็บให้จุกนะครับก็จะหยุดผู้คลุ้มคลั่งได้
ค่ะ ค่ะ
ระยะหนึ่งนะครับสุดท้ายเลยเนี่ยอุปกรณ์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ระงับเหตุนะครับ ก็จะมีอยู่ติดกับ รถสายตรวจทุกคันนะครับกระบะท้ายเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยอุปกรณ์พวกนี้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ฮะ
ก็คือสามารถ ออกไประงับเหตุได้ทันทีเมื่อได้รับแจ้งนะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ
อุปกรณ์หรือว่านวัตกรรมในการระงับเหตุบุคคลวิกลจริตคลุ้มคลั่งอาละวาดครับ
อืมค่ะ
อันนี้ที่ท่านว่าเนี่ยก็คือเป็นรถสายตรวจ20นะครับรถ20นี่ก็จะมีการ
มีอะไรเพิ่มเติมคะท่าน ค่ะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองจะมีการประเมินความพร้อมเวลาไปตรวจราชการก็จะเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง อาจจะเอ้ยขอตรวจดูรถดิมีอุปกรณ์ครบถ้วนไหม
อืม
ถ้ามีอุปกรณ์ครบถ้วน มีการ ทบทวนพร้อมใช้งานก็ถือว่าผ่านมาตรฐานของตลเรานะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ทุกโรงพักก็จะมีนะครับ รถ20เขาเรียกว่ารถ20นะครับที่ท่านจะเห็นเปิดไฟวับๆเวลาช่วง วันกี่เวลานะที่เราเปิดไฟวับ
ก็ผัดหนึ่งต้องทำทุกผัดครับถ้าเกิดมี3 ผัดก็ต้องมี
ๆอ๋อทำทุกผัด ครับ
ทุกวันทุกผลัด
3 ทุกวันทุกผัด
ทุกผัด
อืมค่ะ
ครับผม
ท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องเปิดไฟตำรวจมีเหตุเหรอไม่ใช่ฮะ
อาค่ะ
มันมาจากทฤษฎี การปรากฏกายการเห็น อะไรเนี่ยคนร้ายมันเห็นตำรวจเห็นรถตำรวจเนี่ยก็ จะทำความผิดก็เปลี่ยนใจกลัวถูกจับได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือคนร้ายเนี่ยตามพฤติกรรมเนี่ยเขาจะทำความผิดโดยเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะไม่ถูกจับ
อืมค่ะ
ถ้าทำแล้วเขาประเมินแล้วว่าเขาจะถูกจับเนี่ยเขาก็จะไม่ทำเขาจะหลีกเลี่ยง ก็เลย มีการเปิดไฟว่ามีรถสายตรวจวิ่งเพ่นพ่านไปอย่างเงี้ย บางทีคนกระทำความผิดเนี่ยตำรวจไม่รู้หรอกครับแต่เห็นตำรวจตกใจแล้ว
ใช่ค่ะเห็นรถมาก็ตกใจแล้วค่ะ
<laughs> ตกใจ อันนี้เป็นทฤษฎีหนึ่งแม้แต่เราเองจริงเนี่ยเราขับรถไปนะเราเห็นด่านแล้ว
อืม
ตกใจครับ <laughs> บางทีก็ตกใจ
ยังตกใจนะ
รีบเบรกเลยค่ะ
อันนี้
อืม
คนร้ายที่มัน มีของผิดกฎหมายมามันถึงมีอาการ เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่ผิดปกติไง
พิรุธ
พอ
มีพิรุธ
ตำรวจเรียกตรวจปุ๊บเหงื่อแตกพูดไม่ชัดอะไรเงี้ย
อาค่ะค่ะ
ก็ทำให้ตำรวจในตั้งข้อสังเกตได้ว่าพวกนี้เนี่ย น่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายแล้วก็จะทำให้ไปสู่การตรวจค้นครับ
ค่ะท่านคะ1นาทีสุดท้ายค่ะ
ท่านมีอะไรฝากไหม
ฝากถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ
ครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับคือปัญหาในชุมชนนะครับมันเกิดที่ชุมชนนะครับมันก็ต้องแก้ไขในชุมชนโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแรงองค์การบริหารส่วนตำบลท้องถิ่นองค์การภาคเอกชนหรือว่าส่วนราชการนะครับในการร่วมมือการแก้ไขปัญหานะครับเพื่อจะให้ปัญหานั้นยุติไปแล้วก็เกิดความยั่งยืนในอนาคตขอฝากความร่วมมือกับทุกคนในชุมชนครับขอบคุณครับ
ค่ะ โอ้โฮเต็มที่เลยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะได้ข้อมูลได้ความรู้ต่างๆค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกสุภกรเพ็ญเสมอผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะพันตำรวจโทอิทธิพลปาณพรหมนะคะสารวัตรป้องกันปราบปรามชุมชนสัมพันธ์นะคะสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อค่ะในวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะดิฉันจอยวันลิกากองสมบัติขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง